อาจารย์เอ จ้าเอ อาจารย์เอ <laughs> อาจารย์เอ เอาหญ้าแหย่ไมกี้ดูปฏิกิริยา <laughs> ดูปฏิกิริยาสิทำยังไงโอ้โหต้องเอาหญ้ามาให้ถึงปากอะถึงจะกินนะฮะ อร่อยไหมเย้เย้ ชอบดูปฏิกิริยาไมกี้เขาน่ารักดิ เขายังมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวอย่างมากมาย ปุ๊บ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  จิ๊บจิ๊บจิ๊บ น่ารักน่ารัก ตุ๊บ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 น่ารักน่ารักโอเค ว้าว ไมกี้เป็นแมวแบบหน้าตะมุตะมิมากเลยค่ะ น่ารักจริงๆเลยลูกชายแม่โอเค ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ